AMD Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย การ์ดจอ GALAX RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ผมบอกตรงว่าเครื่องนี้คือแบบแรงมากแค่ CPU กับการ์ดจอเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว แต่เครื่องนี้ครับ สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคอมเซตอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตที่ Advice เนี่ยเขาจัดมาถล่มราคาทั้งตลาดนะครับ นี่คือตัว AMD เอ สองสองเจ็ด นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เซตสีดำดุๆ แล้วก็สเปคสุดยอดในความแรงกับราคาที่คุ้มค่ามาก เครื่องนี้ใช้ CPU ที่เป็นตัว Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้ถ้าคุณไปซื้อแยกอะราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณไม่เชื่อคุณดูราคาหน้าเว็บไซต์ได้ครับ อันนี้คือผมแคปมาจากหน้าเว็บ Advice เลยนะครับ แล้วถ้าสมมติคุณลองคิดตามผมนะครับ เคสตัวนี้เนี่ยเป็นตัว NZXT H ห้า Flow ผมไม่รู้หรอกว่าราคามือหนึ่งเท่าไหร่ ผมตีไปว่า สองพัน บาทนะครับ ถ้ากับว่าตอนนี้คุณจ่ายไปที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าสมมติคุณจะซื้อ Mainboard ตัวนี้อีก ผมว่าน่าจะมีต่ำๆอีกสักประมาณ สามพัน บาทนะครับ แน่นอนยังไงคุณก็ไม่มีทางประกอบคอมราคานี้ได้ เพราะว่าเครื่องเครื่องนี้ถ้าคุณไปเดินซื้อประกอบเองไปต่อราคาเองอาจจะไปจบที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ก็เป็นได้นะ แต่ว่าวันนี้ผมมาชี้เป้าครับ ถามว่าเครื่องนี้มีอะไรดีนะครับ CPU Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย การ์ดจอ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ชุดน้ำนะครับของทาง Thermaltake นะครับในรุ่น ที เอช สองสี่ศูนย์ วี สอง นะครับ ซึ่งชุดน้ำตัวนี้เนี่ยนี่ดูปั๊มน้ำอย่างเท่มีโลโก้ Thermaltake อย่างดีนะครับ แล้วในส่วนของตัว Mainboard ครับเป็นของ ASUS เลยนะครับแบรนด์อินเตอร์ดังนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เป็นตัวบอร์ด CSM นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ขนาด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ และก็ในส่วนของตัว RAM ครับ ได้ RAM เป็นตัว Patriot Viper Venom นะครับ RGB สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ bus ความเร็วอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ด้วยกันนะครับ ซึ่ง Mainboard ตัวนี้รองรับ RAM ทั้งหมด สี่ แถว ตอนนี้ใส่แค่ สอง แถวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ SSD เราไม่ใส่ไก่กาแบบ สองห้าหก เราไม่ใส่ไก่กาแบบ ห้าหนึ่งสอง Advice ครับเขาจัดเป็นตัว SSD Corsair MP หกร้อย Elite ตัวเทพนะครับ ความจุหนึ่งเทราไบต์ด้วยกันนะครับ ใส่มาให้เลย โอ้ยังไงก็เกินงบนะครับ แล้วปิดจบด้วย Power Supply ครับ ตัวนี้ใช้เป็นของทาง Montech เอ พี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็น แปดสิบ พัทไว้นะครับ เอาจริงๆ การ์ดจอตัวนี้ requirement power แค่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ใส่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เผื่อในอนาคตอยากอัปเกรด CPU ในอนาคตอยากอัปเกรดการ์ดจอยังสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยเครื่องเครื่องนี้นะครับ ทั้งเซ็ตเนี่ย เอาจริงๆ ตอนแรก Advice เขาตั้งราคามาเกือบ สี่หมื่นสามพัน บาท แต่อยู่ดีๆ เขาก็ปรับราคาลงเหลือแค่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท แล้วผมบอกก่อน ปกติเพื่อนๆจะใช้โค้ด Extreme IT ใช่ไหมครับ มันจะลด สามเปอร์เซ็นต์ เครื่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ผมมีโค้ดลับโค้ดใหม่ล่าสุด เป็นโค้ด Extreme IT ไฟใส่เลข ห้า เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ คุณจะลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องนี้จะเหลือแค่ สามหมื่น หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ถือว่าโคตรคุ้ม เอาเป็นว่าเครื่องนี้ไม่ธรรมดา คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าแรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไป test เล่นเกมจริงจังกันเลยครับ และได้รู้กันด้วยว่า Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย มันแรงกว่าที่คิด มันไม่คอขวดเป็นยังไง ไปดู เรามาดูสเปคกันนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นตัว Ryzen ห้า ที่เป็นตัว เก้าพันหกร้อย เนาะก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับ Socket เอ เอ็ม ไฟว์ หก Core สิบสอง Thread เนาะ Mainboard รองรับ PCIe Gen ห้า เป็น ASUS Prime B หกห้าศูนย์ M A Wi-Fi ตัว RAM DDR ห้า สามสิบสอง กิก เปิด เอ็ก เอ็ม พี เรียบร้อย bus ห้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว GeForce RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ นี่ใส่มาแบบครบๆ จัดเต็มสำหรับเครื่องนี้ถือว่าโอเคนะ เซตนี้ผมว่าไม่ไม่คอขวดแล้วก็ในส่วนของตัว Single Thread เนี่ย แปดร้อยสิบเก้า Multi Thread ไปที่ หกพันสามร้อยสิบสาม แต้มนะครับ ส่วน SSD เครื่องนี้เนี่ยนี่ใส่มาตัวแรงนะครับ Read เจ็ดพันสามร้อย Write หกพันสองร้อย แล้วก็ Random สี่ เค อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กับ สองร้อยแปดสิบห้า ตามลำดับ ทีนี้ในส่วนของตัว CPU AMD อ่ะถามว่าตัวนี้แรงไหม ผมบอกตรงหลายคนจะคิดว่า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ต้องใช้กับ Ryzen เจ็ด ผมเถียงขาดใจครับ ดู Single Core ครับ ไปถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โคตรแรงนะครับ Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้า แน่นอน Multi Core มันไม่ได้สูงมาก เพราะการเล่นเกมสนใจ Single Core มากกว่า Multi Core เดี๋ยวรอดูตอนเล่นเกมก็ได้ครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ยังไงก็เหลือ แล้วก็ถ้าสมมติคุณจะไปทำงาน V-Ray เงี้ย หมื่นแปดพัน โคตรแรงนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหก แต่ Single Core เนี่ย สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไปถึง สองพัน เลยนะ ในส่วนของตัว Cinebench สองศูนย์สองสี่ ครับ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เครื่องนี้นะครับรีดออกมาได้สุดนะ Fire Strike ไปที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง Physics Score ไม่ได้สูง เพราะว่า Multi Core ไม่โหด แต่ Graphic Score ก็ไปทะลุ ดังนั้นไม่มีอาการขวดกับการ์ดจอใครหลายคนจะคิดว่า Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย มันจะขวดไหมไม่ขวดครับ โคตรเหลือเลย แล้วก็ในส่วน Time Spy นะครับได้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต้ม Steel Nomad เนี่ย ห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า แต้ม Speedway ก็ได้ไปที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต้ม Port Royal หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม Night Raid เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสอง แต้ม และนี่ดูคะแนน CPU ครับ Max Thread เนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก ดูไม่โหด แต่ดู One Thread เกือบ พันสองร้อย นะครับ ดังนั้นเล่นเกมผมว่าสบาย เอางี้เครื่องนี้ตัดต่อก็ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูตัดต่อก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปหวดเกมกันต่อปะ อ่ะเรามาต่อกับ Premiere นะครับ สองพันยี่สิบห้า ผมบอกตรงๆว่าตัดต่อสบายอยู่แล้วเป็นคอม พี ซี Desktop งี้นะครับ ยังไงมันก็ลื่น ยังไงมันก็แรงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า เครื่องนี้พอเป็น CPU AMD ตัว Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย หลายคนอาจจะกังวลว่า เฮ้ย มัน render ไหวเหรอพี่มันได้หรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ถือว่า Advice จัดสเปคมาดี ทุกอย่างมันกำลังลงตัวครับ CPU ครับ นี่ render วิ่ง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ การ์ดจอ run ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แรมเครื่อง สามสิบสอง กิกนี่ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวรอดูตอน สองเปอร์เซ็นต์ว่าใช้เวลากี่นาทีกันครับ นี่ครับ ผ่านมา สองเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับ เวลาในการ render สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น และลองดูการทำงาน CPU ทำกำลังดีครับ แรมใช้ประมาณ ยี่สิบ กิกครับ การ์ดจอดึงออกมาเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้น Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย กับการ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไม่มีปัญหานะครับ ทำงานสบายๆ แล้วดูครับ พอผ่านช่วง สองเปอร์เซ็นต์ไปปุ๊บ เวลามันจะหวบๆ อย่างรวดเร็วครับ เครื่องนี้ render คลิป โฟร์ เค นะครับ ความยาวประมาณ สิบสาม นาที สิบสอง นาทีเนี่ย ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ กว่านาทีก็ render เสร็จแล้วครับไปเราไปลองหวดเกมดูว่าขวดไม่ขวด เอาเรามาลองดูอย่างเกม Monster Hunter Wilds กันนะครับ เราจะปรับ Graphic Setting Ultra ไปเลยสูงสุดนะครับ แล้วก็ Upscale ตัวนี้เป็น Quality Ray ผมไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ซึ่ง Resolution อันนี้ผม test ที่ สอง เค แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้คนน่าจะใช้งานจอ สอง เค แพร่หลายกันมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันมา มาครับ ผมบอกเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า frame rate สอง เค ปรับสุด ใครบอกขวด ไม่ขวด ดู CPU run สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย นี่กินไฟ เจ็ดสิบ วัตต์ อันนี้ยังไปปลด ที ดี พี เพิ่มได้อีกนะ ถ้าสมมุติคุณอยากจะปลดนะครับ แล้วความร้อนเนี่ย Advice เขาจัดมาคือใส่ชุดน้ำสองตอน ผมว่ากำลังดีครับ หกสิบห้า องศาขณะเล่นเกม คุณไปเปิด พี บี โอ ไปทำ Undervolt อะไรต่อได้อีก ให้ CPU แรงกว่านี้ได้อีก เพราะอันนี้วิ่งที่ ห้าจุดสองสองห้า นะครับ แล้วก็การ์ดจอ run ออกมาเต็มครับ การ์ดจอกินไฟเกือบ สองร้อย วัตต์ครับ นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ห้าสิบสาม องศา วิ่ง เอเวอเรสต์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฟรม เครื่องนี้ผมว่าโคตรลงตัว คืออาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็ได้นะ ที่ตอนที่ผมรีวิวเครื่องนี้เราจะเห็นว่ามันมีพัดลมตัวหนึ่งที่ Advice ติดมาแปลกๆ ก็คืออยู่ตรงกลางการ์ดจอใช่ป่ะ กลายเป็นแบบว่าเหมือนพัดลมตัวนั้นช่วยเป่าการ์ดจอทำให้มันเย็นขึ้น ห้าสิบสาม องศา ก็ถือว่าออกมาดี เออ CPU ไม่ขวดล้านเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลย ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองอันนี้ Monster Hunter Wilds นะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู Average กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ Average Frame อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองหนึ่ง frame rate นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ นี่ไม่มีปัญหาขวดเลย เล่นได้สบายปรับสุด สอง เค นะครับ ไม่เปิด Ray เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปเนี่ย ผมหาเกมที่แบบกิน CPU จ๋าๆให้ดูเลย ลองดูต่อกับ Spider-Man สอง ครับ เกมนี้กิน CPU โคตรๆนะครับ เรา test เป็นแบบ สอง เค เช่นเคยครับ แล้วก็ Graphic Setting ผมตั้งค่า Very High ไปเลยนะครับ เปิดพวกเฟรมจง frame gen อะไรต่างๆ อันนี้ผมเปิดหมดนะครับ นี่ ดี แอล เอส เอส เปิด On บวก Boost นะครับ ตามนี้เลย ลองมาดูกันเกมแนว Open World CPU ครับ นี่เมื่อกี้ไป หกสิบแปด จะกินเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ แต่ถามว่าขวดไหม ไม่ขวด เล่นได้สบายนะครับ การ์ดจอ ห้าสิบ องศา CPU หกสิบสาม โคตรเย็น โอ้โห โอ้โห เนี่ยลองมาเดินตรงคนเมืองที่แบบรถเยอะๆ unit เอ็น พี ซี เยอะๆ สบายครับ ใครที่แบบว่าดูถูกดูแคลนคิดว่าประกอบ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ จะต้องใช้แต่ Ryzen เจ็ด ต้องใช้ CPU เจ็ดเจ็ด ตัวแรง ไม่ครับ เนี่ยครับ ดูวิ่งอยู่ หกสิบ สบายครับ ผมบอกเลยโคตรชิล Ryzen ห้า นี่คือเหลือแล้วเล่นเกมอ่ะไม่จำเป็นเลย คือถ้าสมมุติคุณเอาไปเล่นเกมเป็นหลักนะ ตัดไปเลยครับ Ryzen เจ็ด ไม่จำเป็นครับ Ryzen ห้า ก็พอ โคตรเหลือ หลายคนจะแบบคิดว่า เฮ้ย ต้องไปนู่นต้องไปนี่ ไม่อ่ะ เนี่ยผมทำให้ดูแล้ว ไม่ขวดครับ ไม่ขวด ไม่ขวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยกว่าเฟรมอ่ะ เอาอะไรมาขวดอ่ะ เออ สามร้อยกว่าเฟรมอ่ะ โอ้โห จบนะ นี่น่าจะเป็นเกมที่กิน ซี พี ยู ที่สุดเท่าที่ผมหาได้นะ ยุคนี้แล้วล่ะ เพราะว่าตัวละคร เอ็น พี ซี อะไรต่างๆมันเยอะมาก มันก็จะมีแบบถีบไปได้ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูเกมอื่นต่อไปกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โย ต่อมามาเล่นกับเกม Keep Digging กันนะครับ เกมที่เรียกว่าขุดแม่งทุกอย่างขุดให้ถึงแกนโลกกันนะครับ เกมนี้ที่แบบว่าดูไม่มีอะไรแต่มันกินสเปคนะครับ ก็เรามาลองดูกัน อันนี้กราฟิกผมปรับเป็น Ultra นะครับ ปิด V-Sync คือมันปรับอะไรเยอะแยะไม่ได้หรอกสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ลองดูเล่นได้ ซี พี ยู ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู รันเต็มนะครับ frame rate ได้เกือบเต็มอ่ะ ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็นี่ลองโดดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขุด ปึ๊บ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 ขุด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  สบายสบายนะครับ เล่นได้ชิวๆสำหรับตัวนี้ ก็ใครที่แบบเผื่อแบบเอาไปขุดกับเพื่อนแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับ อยากจะขุดให้ลื่นๆหน่อย อยากจะขุดให้มันแบบไวๆได้เก็บแร่เก็บอะไรเยอะแยะ อันเนี้ยมาลองดูตัวนี้ผมว่าคือมันมันมันพออ่ะมันเหลือ ผมใช้คำพูดว่ามันเหลือแล้วกันเนาะสำหรับเครื่องเครื่องนี้เนี่ยสบายอ่ะร้อยเฟรม ซี พี ยู รันอยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหโอ้โหใต้แกนโลกของเราบ้านเราเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยตอนนี้เราจะขุดไปถึงชั้นลาวากันนะครับเราลงมาถึงระดับชั้นที่หกสิบเมตรแล้วอุ้ยอะไรอะเราเจอตาน้ำเหรอเมื่อกี้นี่แหละก็ประมาณนี้เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่อยากหาคอมเซ็ตงบประมาณเท่านี้มันไปได้สบายๆนะครับคือเล่นได้ทุกเกมไปได้ทุกเกมไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะเล่นไม่ไหวนะครับมันไปไหวแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูเกมต่อไปกันต่อกันกับเกม Black Myth Wukong นะครับเกมนี้ สอง เค นะครับแล้วเราก็ปรับกราฟิก Preset Setting นะครับเอาแบบ Cinematic ไปเลยนะครับเราเล่นสุดกันอยู่แล้วนะครับ ดี แอล เอส โฟร์ คูณ สี่ Ray Tracing ไม่เปิดนะครับมาลอง test ดูกันเปิดมาครับสองร้อยเฟรมโอ้โหเกินเบอร์นะครับแล้วก็ ซี พี ยู ย้ำอีกหนึ่งรอบใครที่กังวล Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย สบายครับไม่มีอาการคอขวดใดๆการ์ดจอไปสองร้อยยี่สิบวัตต์โอ้โหสองร้อยสามสิบสบายมากคือเครื่องนี้ถ้าใครซื้อไปนะผมอยากจะให้ไปลองแบบเปิดปรับแต่ง Undervolt นู่นนี้นั้นคุณจะได้ความแรงที่เพิ่มขึ้นอีกหรืออยากจะไปแต่ง Overclock ต่อก็ได้หรือถ้าคุณคิดว่าพอใจแล้วผมว่าเซตนี้คือเซตจบจริง เกือบ สองร้อย เฟรมอะครับ อันนี้คือไปโหดมากแล้วดูแรมครับ สิบห้าจุดเจ็ด ก็คือเกือบ สิบหก กิกอะเอาง่ายๆเครื่องนี้ใส่มา สามสิบสองกำลังดี ก็เล่นได้สบายๆสำหรับ Black Myth Wukong เดี๋ยวลองดู Average Frame กันว่าจบที่เท่าไหร่ครับ นี่เลย Average Frame หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Frame Rate ด้วยกันสำหรับ Black Myth Wukong เหลือๆครับ เครื่องนี้ ลองดู Delta Force ต่ออีกสักเกมนะ Full Screen สอง เค นะครับ ซึ่งผมตั้งค่ากราฟิก Ultimate นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส Quality Frame Gen ต่างๆ เปิดไว้ให้หมด เรามาลองดูครับ สบายครับ สองร้อย เฟรม เอาไปจับคู่กับจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์สบายๆครับ เอาไปเล่นเกมแบบแนว เอฟ พี เอส เงี้ย ชิลมาก คือ สองร้อยสี่สิบ บวกๆ คือจอ สอง เค สองร้อยสี่สิบ ราคาเริ่มดี ราคาแบบว่าจับต้องได้นะครับ คุณเอาเซตเนี้ยไปหาคู่กับจอ สอง เค สองร้อยสี่สิบ ได้เลย แจม ผมบอกเลย เนี่ย Delta Force ใช้ ซี พี ยู แค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสบายนะครับ เซตนี้ใครบอกว่า Advice จัดมาไม่ลงตัวการ์ดดูสูงเกินไปกับตัว ซี พี ยู หรือเปล่า การ ซี พี ยู ตัวนี้ได้แค่ ห้าศูนย์หกศูนย์ หรือเปล่าไม่ครับ ผมยังคงย้ำอยู่เหมือนเดิมว่า เล่นกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้เอาจริงๆ ขยับไป ห้าศูนย์แปดศูนย์ ซี พี ยู ยังไหวเลย คืออยากจะให้เพื่อนๆแบบรีความคิดกันใหม่สักนิดนึงว่าบางคนแบบ เอ้ย มันจะไปได้จริงเหรอนู่นนี่นั่น ตามนี้ครับ ก็ test กันให้เห็นแล้วว่าแรงเหลือๆนะครับ แรงเหลือๆนะครับ ไปยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวคอมเซ็ต เอ เอ็ม ดี Hashtag เอ สองสองเจ็ด ตัวนี้ครับ ผมบอกตรงว่าเครื่องนี้คือแบบแรงมาก แล้วราคาถือว่าดี เพราะถ้าสมมติคุณประกอบเองอ่ะให้ตายยังไงอ่ะคุณได้การ์ดจอเต็มที่เลยคือ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ไม่ก็ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti คุณไม่มีทางซื้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้เลยนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู วันนี้คือพระเอกของวันนี้เลย Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย ผมอยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ หลายคนจะคิดว่า Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย เนี่ยใช้งานไปยังไงก็คอขวด ใช้งานไปยังไงก็เอาการ์ดจอสูงๆไม่ได้ ผมขอการันตีในวันนี้เลยครับว่า Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย สามารถใช้คู่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ หรือในอนาคตคุณอยากจะไป ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัว Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย ก็สามารถรีดประสิทธิภาพในส่วนของตัวการ์ดจอได้แบบไม่มีปัญหาคอขวดแน่นอนนะครับ ใครที่แบบว่าลังเลอยู่ ผมบอกเลยเครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอน ลองดูกันนะครับ ราคาดีมาก สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท อย่าลืมใช้โค้ด ExtremeIT ห้า ไม่ได้ลดได้แค่เซตนี้เซตเดียวนะครับ โค้ด ExtremeIT ห้า ลดได้ทุกเซตในเว็บไซต์ Advice แล้วโค้ด ExtremeIT ห้า ลดกับอุปกรณ์คอมที่เป็น ดี ไอ วาย ได้ด้วย อย่าลืมโค้ด ExtremeIT ห้า ผมบอกก่อนโค้ดนี้ระยะเวลามีจำนวนจำกัดนะครับ รีบไปใช้ซะ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า รอบหน้าอยากให้ผมหยิบเซตไหนใน Advice มารีวิว ลองคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมจัดมารีวิวให้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ